สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มากินผลิตภัณฑ์ของยายจ่อยกันนะคะ ชากระบกนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากนะคะ อันนี้เป็นผักเสี้ยนดอง ผักเสี้ยนดองของยายจ่อยวันนี้ซื้อมาจำหน่ายหมดแล้วนะ วันนี้อายาก็กินเองนะคะ ของอร่อย อันนี้ก็เป็นน้ำพริกเผาของยายจ่อยเหมือนกัน ยายจ่อยทำเองนะคะ น่ากินมากนะคะ จะมารีวิวให้ดู แซ่บหลายๆนะคะ
อืม
น่ากินมาก กระปุก 20 บาทค่ะ วันนี้ลองซื้อมากินก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าก็จะซื้อมาจำหน่ายแล้วนะคะ
นี่ไงกินพร้อมกัน
มากินข้าวกันดีฝ่านะคะ น้ำพริกแซ่บๆนะคะ ลองชิมน้ำพริกเขาบอกว่าเผ็ดอร่อยนะคะ
อืม
เพราะว่าแกทำสดๆใหม่ๆเลย มอสเดี๋ยวเลื่อนกล้องมาอีกก็ได้ลูก เลื่อนให้มันอยู่ตรงเนี้ย มองไม่ค่อยเห็น เป็นไง แซ่บบอ
อืม
อร่อยไหม ไอ้มอสขยับกล้องมาตรงนี้หน่อย
อร่อย
ขยับมาอีก เข้ามาอีก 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 อีก อีก นั่นแหละ พอแล้ว หันกล้องทางนี้หน่อย หันมาหาแม่หน่อย นั่นแหละ พอแล้ว มาค่ะ กินข้าวกัน น้ำพริกเผา น้ำพริกเผาป้าจอย
อืมเผ็ดนะ
เขาบอกว่าเผ็ดอร่อยนะคะ มีคนเข้าซีนค่ะ ไม่เป็นไรให้น้องเข้าซีนนะคะ น้องอยากเข้าซีน กินข้าวกัน เบง เบงกินปลาไหมเบง อันนี้ก็เป็นปลากระบางนะคะทุกคน ปลากระบางทอด กระบางของแม่ค้านี่แหละ ทอดเองขายเองกินเองนะคะ
อืม
พรุ่งนี้ใครสนใจยังมีอยู่นะจ๊ะ
กรอบกรอบ
ปลากระบางยังมีอยู่นะคะ นี่นะคะทุกคน อร่อย
อร่อยนะ
เผ็ดกำลังดีค่ะ อร่อยแซ่บ น้องเบงอยากกินปลานะคะ
เอาให้น้องกิน โยนของหนูก็ได้
นี่ตรงนี้เอาไปตรงนี้ เบงเบงชอบเข้าซีน
อยากมีส่วนร่วม
อร่อยมากค่ะเผ็ดๆผักเสี้ยนยาย เปรี้ยวเนาะอร่อยดี น้ำพริกเผาแซ่บมากทุกคน20เองอ่ะ หายากนะคะพริกเผาแบบคั่วสดเนี่ย
ดูสี เหลืองสดมาก
ยำก็ข้าว กระปุก20 บาทคุ้มค่ามากเผ็ดอร่อย คลุกกับข้าวทุกคน คนชอบกินเผ็ดอ่ะเอาได้เลยอ่ะเนาะ
อืม
แซ่บ ใครสนใจน้ำพริกของยายจ่อยนะคะ กระปุก20สั่งผ่านป้านายิกาศิรารัตน์ได้เลยนะคะ ถ้าหนูมีของเนี่ยก็จะแบบถ้าตามีของมาขายอ่ะตาก็จะทักมาบอกล่วงหน้าก่อนนะคะว่ามี นะคะ ไม่ได้เอากำไรนะคะช่วยยายอุดหนุน ยายจะได้ขายของได้เยอะๆ
เออลูกเบง
อร่อยทุกคน
อร่อยมากเลยนี่
อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะทุกคนเดี๋ยวขอปิดไลฟ์คลิปแค่นี้ก่อนนะคะ อร่อยมาก แซ่บ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ